ครับสวัสดีครับพบกับ เที่ยวแบบบ้านๆสไตล์บูรพานะครับ ครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยว เขาพลายดำนะครับ
อืมอืม
เขาพลายดำนี้ก็จะเป็น
เนี่ย เนี่ยมันดูดอนแล้วเนาะ
ภูเขาที่ว่าติดกับชายหาดนะครับ
มันเลิกเลยเนาะ
ก็อยู่ในเขต
ถนนมันลึกเนาะ
ของทะเลใต้นะครับ
มันไม่ใช่หาดราบไง นี่หาดลึก
จุดตั้งก็จะเป็นอำเภอสิชลนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ถนนที่ว่าสามารถ บรรจบกันก็จะเป็นถนนขนอม กับ เขาพลายดำนะครับก็สามารถที่จะลัดจากขนอมไปเขาพลายดำได้นะครับ เส้นทางก็จะสวยงามนะครับ ก็วิวทิวทัศน์ในบริเวณรอบๆนะครับก็จะมี ภูเขานะครับ ซึ่งเขียวขจีนะครับ ก็เป็น บริเวณ เขตอนุรักษ์นะครับ ป่าและก็ สัตว์นะครับ สัตว์ก็จะมีจำนวนพวกกวางเก้ง นกผีเสื้อนะครับก็จะเป็นสัตว์จำพวกชนิดนี้นะครับก็มีจำนวนมากนะครับ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วย พืชนานาสัตว์นะครับแล้วก็พันไม้นะครับ ก็สามารถมาเที่ยวมาศึกษาได้นะครับ ก็เขาพลายดำนะครับก็ได้ฉายาว่าเป็นมังกร แดนใต้นะครับ ทิวทัศน์ก็จะสวยงามนะครับหาดทราย สีขาวนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นโขดหินขนาดใหญ่นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับถ้ามาเที่ยวก็สามารถที่จะเดินมาชม
เดี๋ยวบ่โคตรงามบ่
วิวในจุดนี้ได้นะครับ
โคตรใช้ได้บ่
ส่วนมากก็จะมีนักท่องเที่ยว
นี่แดดประมาณนั้น
มาชมวิวหรือมาตกปลาบริเวณนี้นะครับ ก็ให้บรรยากาศที่สวยงามแล้วก็ร่มรื่น ได้นะครับ
ธรรมดา
ก็จุดบริเวณนี้ก็สามารถเดินได้ ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย กิโล สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะครับ นี่ครับโขดหินนะครับก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ชม คลื่นน้ำซัดฝั่งทะเลสวยๆนะครับในบริเวณนี้นะครับ เขาพลายดำนะครับก็จะมี รีสอร์ทแล้วก็ร้านอาหารนะครับ เพื่อนๆมาก็สามารถ ชิมอาหารทะเลแล้วก็รับประทานอาหารได้นะครับ รวมทั้งมีห้องพักนะครับ หรือไม่ก็สามารถที่จะตั้งแคมปิ้ง ได้นะครับบริเวณนี้นะครับ นี่ครับดูคลื่นซัดฝั่ง ช่วงที่มานะครับก็จะเป็น ช่วงน้ำลงนะครับ ถ้าน้ำขึ้นสูงก็สามารถที่จะขึ้นสูงมากกว่านี้นะครับ แต่ ทรายหาดนะครับก็ถือว่าเป็นทรายละเอียดนะครับก็มีความสะอาดนะครับ ในบริเวณนี้ ชายหาดนี้ก็สามารถเดิน ไปได้ถึง สองถึงสาม กิโลนะครับ ก็แนะนำนะครับถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็สามารถมานั่ง เที่ยวชมบรรยากาศที่เงียบสงบนะครับ ก็จะมีทั้งหาดทราย
เลย
ภูเขา
เงาโคนไอ้ต้นไม้นะไอ้
และก็น้ำทะเลนะครับรวมทั้ง
เงาไม้อะ
โขดหินนะครับหลักๆนานานะครับนี่ก็จะพา ชมบรรยากาศหาดทรายนะครับ ครับทรายก็จะเป็นทรายละเอียดนะครับ คลื่นลมก็เล็กน้อยนะครับ ช่วงมานี่ก็จะเป็นช่วง ประมาณเที่ยงนะครับ ก็จะมีพวกสัตว์เล็กๆน้อยๆครับจำพวก หอย ปูนะครับก็เราก็สามารถมองเห็นได้นะครับ ตามชายหาด ครับทรายก็จะเป็นทรายละเอียดครับ นี่ก็จะเป็น ต้นไม้นะครับ น่าจะเป็นต้นไม้ เก่าๆที่น้ำทะเลพัดขึ้นมาบนฝั่งนะครับ ก็ดูก็ได้บรรยากาศ อีกแบบนะครับ ก็สามารถถ่ายรูป ได้นะครับ ครับก็แนะนำเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวเขาพลายดำนะครับในเขตอำเภอสิชลนะครับ นี่ก็จะเป็นเรือชาวประมง ที่ออกประมงนะครับ ครับก็มี รีสอร์ทมี บ้านพักนะครับก็สามารถที่จะเช่าเป็นรายวันได้นะครับ ครับก็จะมีร้านค้ารอบๆนะครับมีซุ้ม ร้านอาหารนะครับนี่ก็จะเป็นแนว หาดทรายนะครับ ก็เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับ ครับขอบคุณครับ